สวัสดีค่ะ ในช่วงที่สองของรายการนะคะ เก้าอี้เดินทางย่างก้าวของคนท่องโลกวันนี้ก็พบกับเรานะคะ ดิฉันลิปดาจันทรศักดิ์
และผมธีรภาพ ลลิตกุลสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เนี่ยในช่วงแรกของรายการเนี่ย เราก็บอกว่าเราจะไปอินโดนีเซียกันใช่ไหมคะ คุณธีรภาพคะ
ใช่ครับ เพราะว่าที่นั่นนั้นมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์โบราณคดีและธรรมชาติหลายแห่งทีเดียวนะครับ ที่องค์การยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับ โดยเฉพาะสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในนามว่าบรมพุทโธหรือบุโรพุทโธ ที่ผมอยากจะเน้นมรดกโลกแห่งนี้ของอินโดนีเซียเป็นพิเศษก็เพราะว่าเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่านครวัดนั้นอยู่ใกล้กับประเทศไทยแล้วก็เคยถูกประกาศให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในรอบพันปีมาก่อนนะแต่ว่าทำให้เราหลงลืมไปเลยว่าความจริงยังมีศาสนสถานที่มีขนาดใหญ่โตโอฬารไม่ด้อยไปกว่านครวัด ที่สำคัญที่สุดคือนครวัดนั้นเป็นเทวาลัยศาสนาฮินดูนะครับแต่ว่าศาสนสถานอีกแห่งหนึ่งนั้นเป็นพุทธสถานนะแล้วก็มีขนาดใหญ่โตโอฬารเช่นเดียวกัน ที่สำคัญที่สุดก็คือสร้างขึ้นมาก่อนปราสาทนครวัดถึงสามร้อยเกือบสี่ร้อยปีมาแล้ว นั่นหมายความว่าถ้ารวมเวลาปัจจุบันนี้เข้าไปเนี่ยศาสนสถานแห่งนี้ก็มีอายุ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปี ซึ่งถือว่าเก่าแก่มากนะครับนั่นคือศาสนสถานที่เรียกว่าบุโรพุทโธหรือบรมพุทโธนั่นเองครับคุณลิปดาครับ
ค่ะ หลายๆท่านที่เคยฟังรายการของคุณชายถนัดศรีนะคะ เก่าแก่มานานนะ ท่านก็จะเรียกว่าโบโลบูโด <laughs> อันนั้นแบบ
<laughs> อันนี้ก็จะเรียกอันนี้ก็จะเรียกตามสำเนียงของชาวอินโดนีเซียเขาครับ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆก็คือบรมพุทโธ
ค่ะ
หรือบุโรพุทโธก็ได้นะฮะ
ค่ะ มันก็แล้วแต่ว่าชาติไหนเรียกนะคะ
ใช่ครับศาสนสถานแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นศาสนสถานของฝ่ายพุทธที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับและก็องค์การยูเนสโกก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แต่ว่ามีอายุเก่าแก่คือนครวัดนั้นยังไม่เต็มเก้าร้อยปีเลยครับ แต่บุโรพุทโธนั้นมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปีมาแล้วสร้างมาตั้งแต่ในสมัยที่เกาะชวายังเป็นที่ตั้งของอาณาจักรใหญ่อาณาจักรหนึ่งที่เรียกว่าอาณาจักรศรีวิชัยซึ่งอาณาจักรนี้กินอาณาบริเวณกว้างนะครับของพื้นที่หมู่เกาะทะเลใต้ ขึ้นมาจนกระทั่งถึงสุราษฎร์ธานีถึงอำเภอไชยานะครับในบ้านเราปัจจุบันนี้นะครับตามหลักฐานถือว่าเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นอาณาจักรของฝ่ายพุทธสลับกับฝ่ายฮินดูหรือว่าศาสนาพราหมณ์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นบุโรพุทโธจึงเป็นศาสนสถานที่สำคัญอย่างยิ่งแต่ว่าน่าเสียดายน่าแปลกใจว่ากลับถูกมองข้ามไปอาจจะเป็นด้วยว่าการที่มีคนไปประกาศให้นครวัดเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนั้นดูจะทำให้บุโรพุทโธเลยด้อยไปกระมังครับคุณวิทยาครับ
ค่ะ ค่ะ สิ่งหนึ่งที่ดิฉันสังเกตเห็นเนี่ยนะคะ บุโรพุทโธเนี่ยตั้งอยู่ที่ยอกยาการ์ตา แล้วก็สถานที่แห่งนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
หรือว่าในเกาะชวาเนี่ย ก็มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ
ใช่ครับ
เป็นที่น่าอัศจรรย์ว่านับพันปีเนี่ย บรมพุทโธหรือโบโรบูโดเนี่ยยังอยู่ครบถ้วนให้เราเห็นตราบจนทุกวันนี้นะคะ
ครับถือว่าเป็นภูมิปัญญาในการก่อสร้างที่ นครวัดว่ามหัศจรรย์แล้วนะครับแต่อันนี้สร้างก่อนนครวัดสามร้อยกับสี่ร้อยปีสร้างด้วยหินภูเขาไฟเกือบสองล้านตารางฟุตบนฐานสี่เหลี่ยมกว้างด้านละ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับมีความสูงถึงกว่าหนึ่งร้อยเมตรเป็นรูปทรงพีระมิดมีชั้นเชิงลดหลั่นกันมาถึงแปดชั้น ตามปกติของ ของชาวพุทธและชาวฮินดูซึ่งถือว่าเป็นศาสนาพี่ศาสนาน้องนั้นรูปทรงของบุโรพุทโธนั้นก็คือ ภูเขาพระสุเมรุซึ่งเป็นศูนย์กลางของโลกและจักรวาล ตามคติของฮินดูมาก่อนนะครับแล้วฝ่ายพุทธก็รับมานะครับฮินดูเชื่อว่าบนยอดสูงสุดของเขาเขาพระสุเมรุนั้นเป็นที่ประทับของเทพเจ้าแต่ชาวพุทธบอกว่าบนยอดสูงสุดของเขาพระสุเมรุซึ่งก็คือเป็นยอดสูงสุดของบุโรพุทโธนั้นเป็นที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเองนะครับคุณวิชาครับ
ค่ะ นอกเหนือจากรูปทรงพีระมิดแล้วเนี่ยนะคะ ดิฉันก็ ก็ได้ไปมาแล้วเนี่ยนะคะ มีสิ่งหนึ่งที่รู้สึกประทับใจก็คือการตั้งเจดีย์แล้วก็เจดีย์ที่เรียงรายอยู่รอบๆพีระมิดนะคะ
ครับอันนั้นก็เราเรียกว่าเป็นเจดีย์บริวารนะครับ
ค่ะ
เอ่อเป็นเจดีย์องค์เล็กๆซึ่งเป็นรูปทรงระฆังคว่ำแต่ว่าน่าสนใจมากก็คือว่าช่างในสมัยโบราณเนี่ย เจาะช่องเป็นตาตารางเอาไว้ ให้คนเนี่ยมองเข้าไปเห็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ข้างในซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีความสวยงามเหลือเกินนะครับเป็นพระพุทธรูปประทับนั่งปางปฐมเทศนาก็คือปางที่พระพุทธเจ้าทรงจีบนิ้วนั่นนะครับเป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิเพชรนะครับก็คือเอาขาไขว้กันนะครับ และมีพุทธลักษณะที่งดงามจริงๆครับสร้างประดับเรียงรายอยู่มากมายถึงเจ็ดสิบสององค์นะฮะถือว่าเป็นเอ่อ เอ่อเป็นเจดีย์รายหรือเจดีย์บริวารที่เสริมส่งให้ยอดของเขาบุโรพุทโธซึ่งเปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุนั้น โดดเด่นเป็นสง่างามขึ้นมา แล้วก็เป็นความน่าอัศจรรย์ใจครับทุกวันนี้แม้แต่ชาวอินโดนีเซียซึ่งหันมา นับถือศาสนาอิสลามแล้วเนี่ยแต่ก็ยังมีความเชื่อกันครับว่า ถ้าได้ยื่นมือเข้าไปแล้ว เข้าไปในช่องนั้นแล้วสามารถแตะไปที่องค์พระได้เนี่ยถือว่าจะมีบุญและทำอะไรก็สมความปรารถนาอันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนปัจจุบันครับคุณวิทยาครับไม่ทราบว่าคุณตอนที่ไปนี้ได้ได้ได้ลองทำบ้างหรือเปล่าครับ
ค่ะ ลองแล้วค่ะ แล้วก็สมปรารถนาด้วยนะคะ ขอมาหลายอย่างเลยค่ะ
โอ้ครับ
<laughs> ก่อนจะแตะนี่อธิษฐานก่อนเลยนะคะว่าอยากได้อะไรบ้างแล้วก็เอื้อมมือเข้าไปแตะค่ะมีหลายคนบอกแขนสั้นอย่างนี้จะไปถึงเหรอ
นะครับ อ่านี่ก็ต้องอยู่ที่
แต่ว่าเราบอกว่าความพยายามของมนุษย์นั้น อะไรอะไรก็ทำได้
ใช่ครับเหมือนอย่างที่มนุษย์เมื่อพันกว่าปีที่แล้วเนี่ย สร้าง บุโรพุทโธขึ้นมาบนผืนแผ่นดินที่เต็มไปด้วยภูเขาไฟแล้วยังยืนเด่นเด่นเป็นสง่าอยู่ได้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเป็นใจใจเป็นใจใจจริงๆครับ
ค่ะ ครั้งล่าสุดที่ดิฉันไปเนี่ยนะคะกลับมาเนี่ยกลับมาได้ไม่กี่วันค่ะก็เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในยอกยาการ์ตา
ครับ
เมื่อประมาณสักสองปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ แต่ก็เราก็พยายามเช็คเข้าไปนะคะว่าโบโรบูโดนี่ได้เสียหายบ้างไหมอะไรนะคะก็คือว่าอาจจะมีเสียหายเล็กน้อยนะคะแต่อาจจะมีปราสาทองค์อื่นนะคะที่เสียหายมากกว่านี้
ใช่ครับแต่ว่ามีอยู่ปีหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดใจพอสมควรทีเดียวนะครับ คือหลังจากที่ยูเนสโกประกาศยกย่องเป็นมรดกโลกแล้วเนี่ยก็ได้มีการส่งมอบงบประมาณในการบูรณะบุโรพุทโธก็อาจจะมี คนบางคนที่ไม่พอใจนะครับซึ่งอาจจะเป็นคนที่ ต่างศาสนาไป ไม่พอใจก็เลย แอบไปลอบวางระเบิดนะครับทำให้เจดีย์บริวารเสียหายไปหกองค์นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดใจนะครับแต่ว่าโครงสร้างหลักส่วนใหญ่ ก็ยังคงดำรงยงยืนอยู่ได้อย่างสง่างาม เพราะฉะนั้นหลังจากที่มีเกิดเหตุระเบิดแล้วเนี่ยตอนที่ผมเดินทางเข้าไปถ่ายทำสารคดีเนี่ยนะครับ จึงมีการเข้มงวดอย่างมากเลยว่าใครที่จะขึ้นไปถ่ายทำสารคดีตั้งแต่เช้าหกโมงเช้าเนี่ยจะต้องได้รับขออนุญาตเป็นพิเศษ แล้วก็จะต้องสวมชุดที่เขาให้ทำให้คนรู้ว่าเนี่ยได้รับอนุญาตแล้วเพราะเขาต้องการตรวจสอบอย่างมากเลยว่าเพื่อป้องกันไม่ให้คนเนี่ยเข้าไปทำลาย เอ่อให้เสียหายไปอีกนะครับแต่ว่าเหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นหลายปีแล้วและหลังจากนั้นก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดใจอย่างนั้นอีกเลยนะครับตอนที่คุณลิปดาไปเนี่ยนะครับคงจะสังเกตดูว่าฐานชั้นล่างของบุโรพุทโธนั้น อาจจะมีภาพแกะสลักอยู่นะครับไม่ทราบว่าพอจะจำได้ไหมครับ
จำได้ค่ะ
ภาพแกะสลักนั้นมีถึงหนึ่งร้อยหกสิบภาพครับคุณลิปดาครับแล้วก็ยังเป็นภาพเล่าเรื่องราวตามคัมภีร์ธรรมวิวังคะนะครับซึ่งก็คือคัมภีร์ที่ว่าด้วยเรื่องกฎแห่งกรรมคือเรื่องของบาปบุญคุณโทษเป็นการที่คนสมัยโบราณเนี่ย สอนคนให้รู้จักบาปบุญคุณโทษให้รู้จักกฎแห่งกรรมนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ยังมีชาดกเล่าเรื่องต่างๆที่สอนให้คนทำความดีแล้วก็ยังมี ภาพแกะสลักที่เล่าเรื่องพุทธประวัติที่สวยสดงดงามมากเหลือเกินครับนี่คือคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของบุโรพุทโธซึ่งสร้างมาจากหินภูเขาไฟนะครับ
ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจาก เอ่อ ภาพประติมากรรมเหล่านี้เนี่ยนะคะ หรือภาพแกะสลักเหล่านี้เนี่ย จะบอกเล่าเรื่องราวแล้วเนี่ย เราจะได้เห็นความงดงามของศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการนูนต่ำนูนสูงของรูปปั้นเนี่ยนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ค่อนข้างจะครบถ้วนนะคะ ความเสียหายที่ ที่คุณธีรภาพพูดถึงเนี่ย เมื่อซ่อมมาบ้างแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้ดิฉันคิดว่านักท่องเที่ยวทุกคนที่ได้ไปเนี่ย จะต้องรู้สึกเหมือนดิฉันเลยว่า ฝีมือการแกะสลักเนี่ย แกะสลักได้งดงามมากจริงๆ
นอกจากงดงามแล้วนะครับบางทีเนี่ยเขายังซ่อนปริศนาธรรมไว้ด้วยนะครับคุณคุณลิปดาครับ
ใช่ค่ะ
บางองค์บริเวณองค์องค์ของบุโรพุทโธนั้นจะสังเกตได้ว่าจะมีใบหน้าของยักษ์นะครับซึ่งบางคนเข้าใจว่าเป็นราหูแต่ที่จริงแล้วเป็นใบหน้าของเกียรติมุขหรือหน้ากาลซึ่งตามคติฮินดูแล้วตัวเกียรติมุขหรือหน้ากาลนั้นออกมาจากตาที่สามของพระศิวะแต่ว่าเมื่อศาสนาพุทธเกิดขึ้นศาสนาพุทธก็รับเอาคตินี้มาด้วยแล้วก็เอาตัวเกียรติมุขหรือหน้ากาลนั้นมาประดับไว้เป็นในว่าป้องกันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาในปราสาทนอกจากนั้นแล้วยังซ่อนปริศนาธรรมด้วยว่าคำว่าหน้ากาลคือกอไก่สระเราเรียงคือการเวลานั่นเองคนโบราณเขาก็จะสอนลูกสอนหลานว่าการเวลาย่อมกลืนกินสรรพสิ่งดังนั้นบุคคลทั้งหลายจึงควรจะดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่ประมาทนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราเราก็จะโดนเวลากลืนกินไปเช่นเกิดมาทั้งชีวิตจนกระทั่งถึงตายเนี่ยไม่ได้ทำความดีอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นปริศนาธรรมอันนี้เนี่ยจึงสั่งสอนคนมาหลายพันปีแล้วก็ยังดำรงคงอยู่ให้ให้เป็นที่ประจักษ์ในทุกวันนี้ครับคุณบุญญาครับ
ค่ะ แล้วก็เมื่อเราขึ้นไปบน เอ่อ โบราณสถานแห่งนี้เนี่ยนะคะ ปีนขึ้นไปจนถึงชั้นสูงๆเนี่ย เราก็จะเห็นตัวสถาปัตยกรรมอีกอันหนึ่งอยู่ไม่ไกลมากนักนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับส่วนนี้เรียกว่าเป็นของพุทธนะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นของชาวฮินดู
ใช่ครับเพราะว่าเกาะชวาในสมัยโบราณนั้นก่อนที่ศาสนาอิสลามจะเข้ามานั้นมีสองศาสนาที่สลับหมุนเปลี่ยนหมุนเวียนกันในยุคที่เป็นอาณาจักรศรีวิชัยเมื่อพันกว่าปีที่แล้วนะครับก็คือศาสนาพุทธกับศาสนาฮินดูเพราะฉะนั้นมีศาสนสถานที่อยู่เคียงข้างกันกับบุโรพุทโธแล้วก็ได้รับการประกาศขึ้นเป็นทะเบียนมรดกโลกเช่นเดียวกันก็คือกลุ่มเทวาลัยหรือปราสาทที่เรียกว่าปรมานันนะครับซึ่งเป็นเทวาลัยที่สร้างถวายให้กับเทพชั้นสูงสามองค์ของศาสนาฮินดูซึ่งเราเรียกรวมกันว่าตรีมูรตินะครับอันประกอบไปด้วยพระศิวะหรือพระอิศวรพระนารายณ์หรือพระวิษณุแล้วก็พระพรหมนะครับกลุ่มปราสาทแห่งนี้ก็จะมีความงดงามไม่ด้อยไปกว่ากลุ่มปราสาทหินในประเทศกัมพูชาเลยเพียงแต่ว่าในประเทศกัมพูชานั้นสร้างด้วยหินทรายนะครับซึ่งบางทีจะดูราบเรียบแล้วก็มีสีที่สวยงามกว่าแต่ว่าเทวาลัยปรมานันนั้นสร้างด้วยหินภูเขาไฟนะครับแต่ว่าคุณค่าของ ของตัวตัวปราสาทหรือว่าตัวเทวาลัยนั้น ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะครับแล้วก็สะท้อนให้เห็นด้วยว่าคนบนเกาะชวาในสมัยโบราณนั้น ไม่ได้เลือกยกย่องเฉพาะเทพองค์ใดองค์หนึ่ง แต่ยกย่องเทพทั้งสามองค์ทัดเทียมกันในฐานะเป็นเทพสูงสุด ผู้สร้างผู้ปกป้อง และผู้ทำลายโลกเมื่อถึงยามยุคเข็ญนะครับก็คือเทพตรีมูรติ หรือพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์นั่นเองครับหรือเวลาครับ
ค่ะ เมื่อคุณธีรภาพมาพูดถึงโบราณสถานแห่งนี้แล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะคุยในเชิงเปรียบเทียบเลยว่าในหลายๆที่ในโลกนี้เนี่ยนะคะ อย่างเช่นในเนปาลเนี่ยนะคะ ก็จะมีเอ่อโบราณสถานเนี่ยนะคะที่เป็นของพุทธและฮินดู หรือหลายๆศาสนาเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ นอกจากอยู่ใกล้กันแล้วนะครับ ที่เนปาลนั้น เราค้นพบโบราณวัตถุ ซึ่งเป็นส่วนผสมของพุทธและฮินดูนะครับก็คือเป็นรูปศิวลึงแล้วก็มีรูปพระพุทธเจ้าประดับอยู่ที่ศิวลึง ซึ่งถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะตกใจ แต่สำหรับชาวเนปาลเขาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าศาสนาพุทธและศาสนาฮินดูนั้นเขาถือว่าเป็นศาสนาพี่ศาสนาน้องและ มีต้นรากเดียวกันนะครับชาวฮินดูก็กราบไหว้บูชาพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ ชาวพุทธก็กราบไหว้พระเทพเจ้าของชาวฮินดูเช่นเดียวกัน กลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันเลยครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับในความสมานฉันท์ทางศาสนาของเขาครับ
ค่ะ ในเกาะชวาก็เป็นเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทุกวันนี้แม้ว่าจะเป็นศาสนา คนส่วนใหญ่ยังนับถือศาสนาอิสลามแล้วนะครับ แต่ว่า อินโดนีเซียอาจจะเป็นประเทศอิสลาม เพียงประเทศเดียวที่มีการแสดงร่ายรำแบบศาสนาฮินดูก็คือ ถ้าไปที่เมืองยอกจาการ์ตาหรือว่าเมืองเกาะชวานี้เราจะหาการแสดงรามายณะหรือรามเกียรติ์ได้ไม่ยากเลยนะครับรามายณะหรือรามเกียรติ์นั้น เป็นเรื่องเล่าในคติของชาวฮินดู เนื่องจากว่าฝังรากลึกอยู่ใน เกาะชวามานานมากนะครับ คนในยุคหลังเมื่อหันมานับถือศาสนาอิสลามแล้วก็ยังคงร่ายรำเรื่องราวของรามายณะอยู่เหมือนเดิมนะครับอย่างนั้นเลยนะครับแม้แม้แต่กระทั่งชื่อยอกยาการ์ตานะครับคุณนิดาทราบไหมครับว่ามาจากไหน
ค่ะ ต้องให้คุณธีรภาพอธิบายให้ท่านฟังฟังดีกว่านะคะ
คือเราฟังดูเราก็เอ๊ะเหมือนกับเป็นภาษาอินโดนีเซียนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนักวิชาการประวัติศาสตร์ตีความว่า ยอกยาการ์ตามาจากคำว่าโยธยาโยธยานั่นเองนะครับซึ่งเป็นเมืองของพระรามนะครับในมหากาพย์รามายณะเช่นเดียวกับกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับ อยุธยาก็ย่อคำเป็นด้วยสำเนียงของชาวพื้นถิ่นเป็นยอกยายอกยานั่นเองครับนี่แหละครับคือศาสนาพุทธศาสนาฮินดูศาสนาอิสลามซึ่ง ผสมปนเปกันไปเป็นรากทางวัฒนธรรมของเกาะเกาะชวา ตั้งแต่พันกว่าปีที่แล้วตราบจนวันนี้ครับคุณลิปดาครับ
ค่ะ แล้วก็มีความสวยงามของยอกยาการ์ตาที่น่าพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ในแง่ของลักษณะของบ้านเรือนของผู้คนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ แลนด์สเคป ในเรื่องของต้นไม้ต้นไร่ที่สวยงามนะคะ ดิฉันคิดว่าถ้าหากว่าท่านผู้ฟังเนี่ยไปที่ยอกยาการ์ตาเนี่ยจะได้รับความรื่นรมในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะ
อันนี้ก็เนื่องเนื่องมาจากว่า นอกจากจะมีความมีรากทางวัฒนธรรม ที่เก่าแก่แล้วนี่นะครับ ตอนหลังก็ยังตกเป็นอาณานิคมด้วยนะครับ ก็สิ่งหนึ่งที่ อาณานิคมทิ้งไว้ก็คือสถาปัตยกรรม แล้วก็ส่งเสริมให้มีคนปลูกต้นไม้ จึงทำให้ยอกจาการ์ตามีรากที่เก่าแก่ ของวัฒนธรรมขนาดพันกว่าปีอย่างบุโรพุทโธแล้วก็บรามานัน แล้วก็ยังมีสถาปัตยกรรมแบบอาณานิคม มีความเจริญแบบตะวันตกเข้ามาปนเปกันด้วยนะครับจึงถือว่าเป็นเมืองทางประวัติศาสตร์โบราณคดี และการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่งครับคุณลิกาครับ
คุณธีรภาพคะ เวลาของเราเนี่ยก็ใกล้จะหมดอีกแล้วล่ะค่ะ
ครับก็วันนี้เราก็ได้ไปเที่ยวมรดกโลกของเพื่อนบ้านเราอย่างเต็มอิ่มกันเลยนะครับสิ่งที่เราได้แง่คิดจาก การไปเที่ยวบุโรพุทโธบรามานันเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่า แม้แต่คนต่างศาสนากันนะครับคือฮินดู พุทธอิสลามก็ยังอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้นะครับ แล้วประเทศเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างไทยลาวพม่ากัมพูชาซึ่งทั้งสี่ประเทศนี้นับถือศาสนาเดียวกันก็ด้วยซ้ำนิกายเดียวกันด้วยนะครับคือนิกายเถรวาทนะครับแล้วเราจะทะเลาะเบาะแว้งกันเพื่อก่อให้เกิดการสูญเสียทั้งเลือดเนื้อชีวิตเศรษฐกิจนะครับความสามัคคีกันไปใหญ่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า มรดกโลกนั้นเป็นเพียง สถานะที่ยกย่องกันนะครับแต่นัยยะที่แท้จริงแล้ว มรดกโลกน่าจะเป็นอุบาย ของโลกของเราในการที่จะลบเส้นแบ่ง พรมแดนทางจิตใจ อันทำให้คนทะเลาะเบาะแว้งกันให้สิ้นสุดและหันมา เห็นประโยชน์ของ คุณค่าสิ่งที่บรรพชนทิ้งไว้ร่วมกันแล้วก็รักสามัคคีกัน หาผลประโยชน์ร่วมกันจากสิ่งที่เป็นมรดกของบรรพชนน่าจะดีกว่านะครับลิบลาครับ
ค่ะ เรามาเรือลำเดียวกันแล้วเนี่ยนะคะ ก็มักจะเห็นคล้อยตามกันอยู่เสมอนะคะ แล้วก็อาณาจักรทางพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่นะก็สะท้อนอยู่นะคะว่าชาวพุทธนั้นมีศรัทธาอันแรงกล้าอย่างไรนะคะ ดิฉันก็หวังอย่างยิ่งนะคะว่าโลกภายภาคหน้านะคะสำหรับชาวพุทธในภูมิภาคเอเชียนะคะ หรือในภูมิภาคอุษาคเนย์ของคุณธีรภาพเนี่ยนะคะ จะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยยึดความเชื่อของศาสนาเป็นที่ตั้งนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ดิฉันคิดว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ น่าจะนำมาใช้ในเวลานี้ก็คือการมีสติสัมปชัญญะนะคะ การมีสติแล้วก็รู้ว่าทุกๆครั้งที่เราจะคิดหรือจะทำอะไรนั้นต้องมีสติเสมอค่ะ วันนี้เราสองคนก็คงจะอำลาท่านผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ จากดิฉันลิปดาจันทรศักดิ์
ครับและผมธีรภาพ โลหิตกุลครับ